สวัสดีครับทุกคนคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาสอนเพื่อนๆทำ transition ครับ transition ที่เราจะทำในคลิปนี้นะครับก็จะประมาณนี้นะครับ สวยงามโดยทั้งหมดเราจะทำในโปรแกรม After Effects นะครับจะทำไงไปดูกันเลยครับ สำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปในช่องของผมคลิปนี้เป็นคลิปแรกหรือคนที่ยังไม่ได้กด subscribe นะครับฝากเพื่อนๆกด subscribe ผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเปลี่ยนการแจ้งเตือนเป็นทั้งหมดด้วยนะครับเพื่อที่เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของผมนะครับ จริงๆ transition ที่ผมจะสอนในคลิปนี้นะครับหลักๆก็อาจจะเหมาะกับพวกสาย gamer นะครับสาย gamer จะชอบแบบ transition ประมาณนี้มากๆเลยนะครับหรือใครจะเอา transition ที่ผมจะสอนเนี่ยไปใส่กับพวกตัด vlog ตัดรายการอะไรก็สามารถใส่ได้เหมือนกันนะจริงๆแล้วมันไม่ได้จำกัดแค่ว่าเอาไปใช้กับพวกสาย gamer อย่างเดียวนะครับเราจะเอา transition นี้เนี่ยไปใส่กับรายการอะไรก็ได้หมดนะครับมันก็สามารถเอาไปใช้ได้ก็ไปลองดูที่วิธีทำกันเลยนะครับคลิปนี้เราจะใช้โปรแกรม After Effects ในการทำนะครับวิธีการทำค่อนข้างง่ายเลยแหละมือใหม่เนี่ยก็สามารถทำตามได้เลยนะพอเปิดโปรแกรม After Effects มาแล้วเนี่ยให้เพื่อนๆมาที่ตรงนี้ครับ New Composition ตรงนี้เลยนะผมอยากจะให้เพื่อนๆสร้างไปที่แบบขนาด 4K เลยก็ได้นะจริงๆแล้วเนี่ยผมว่าทำใหญ่ๆไว้หน่อยเนี่ยมันก็โอเคอ่ะผมว่าทำใหญ่ไว้คือเผื่อไว้กับใช้งานต่อๆไปเนี่ยอนาคตเราไม่ต้องมานั่งทำใหม่นะแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆทำไซส์ที่ Full HD เนี่ยมันค่อนข้างเล็กแล้วนะสมัยนี้นะผมว่ามันค่อนข้างเล็กเพื่อนๆก็ควรจะทำเป็น 4K ไปก็ได้นะแต่ในคลิปนี้ผมทำคลิปสอนนะผมอาจจะเอาที่ขนาดนี้นะถ้าเกิดเพื่อนๆจะเอา 4K เนี่ยเพื่อนๆก็มาเลือกได้นะก็อาจจะมาที่ UHD ตรงนี้นะ 4K ก็เลือก frame rate ไปอาจจะเลือกตรงนี้ไปแล้วก็มาปรับตรงนี้ก็ได้นะครับอาจจะปรับที่ 30 แต่เดี๋ยวผมจะเอาที่ 1080 30 เฟรมนะผมจะเอาไซส์นี้เพราะว่าผมทำคลิปสอนนะเพื่อนๆก็ถ้าเกิดอยากได้ไซส์ใหญ่เนี่ยก็ไปปรับกันเอาเองผมทำคลิปสอนก็จะได้แบบไม่ต้องเปลืองเครื่องเยอะนะเพราะว่าเดี๋ยวบันทึกหน้าจอไปด้วยเดี๋ยวมันจะค้างนะครับคอมไม่ได้แรงอะไรมากมายนะไอ composition name เนี่ยตรงนี้ก็ตั้งชื่อไปนะครับผมก็ตั้งไป transition แล้วก็ตรงนี้ครับ duration เนี่ยให้เพื่อนๆมาปรับสัก 10 วิก็ได้นะเลข 10 อย่างผมนะแล้วก็กดโอเคไปเลยครับ ตอนนี้ก็มาหน้าเปล่าๆอย่างนี้นะของใครเนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นตารางอย่างนี้นะมันอยู่ที่ตรงนี้นะเพื่อนๆมาเปิดตรงนี้ได้นี่background แล้วก็เพื่อนๆเอาเมาส์มาไว้ที่ตรง preview นี้เนี่ยกลิ้งลูกกลิ้งเมาส์เนี่ยมันเป็นการซูมขยายกับซูมเข้าซูมออกอย่างนี้นะนี่นะลูกกลิ้งที่เมาส์นะครับให้เพื่อนๆกลิ้งลูกกลิ้งที่เมาส์ไปเนี่ยซูมออกไปเนี่ยให้มันเล็กประมาณนี้นะแล้วก็ให้เพื่อนๆมาที่แถบด้านบนตรงนี้นะครับ rectangle tool ตรงนี้นะกดไปให้เป็นสี่เหลี่ยมนะครับแล้วก็ให้เพื่อนๆมาที่ตรงนี้นะครับ fill เพื่อนๆอาจจะตั้งสีอะไรไปก็ได้นะตามสีที่เราแบบต้องการอ่ะ เดี๋ยวผมจะเอาสักสีประมาณสีม่วงๆประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวลองดูก่อนนะสีเนี่ยเรามาปรับทีหลังได้นะถ้าเกิดเข้าไม่เข้าแต่จริงๆเนี่ยหลักๆเนี่ยสีของเพื่อนๆเนี่ยก็ควรจะเป็นสีเดียวกับธีมช่องของเราช่องเราธีมสีอะไรหรือรายการเราธีมสีอะไรเนี่ยเราก็ควรจะใช้สีให้แบบให้มันเป็นธีมเดียวกันน่ะมันก็จะเข้าเป็นธีมมากกว่านะผมก็อาจจะเอาสีนี้ไปก่อนนะกดโอเคไปแล้วก็ตรง stroke เนี่ยมาปิดนะครับเลือกเป็น none ไว้กดโอเคแล้วก็ให้เพื่อนๆมาวาดไปเลยนะแต่เราจะวาดให้มันใหญ่กว่างานของเรานะให้เพื่อนๆวาดไปประมาณนี้เลย นี่ครับแล้วก็ให้มันยาวลงมาอย่างนี้เลยนะ วาดเสร็จแล้วเนี่ยก็ให้เพื่อนๆมาที่แถบด้านข้างตรงนี้ครับหาคำว่า Align นะถ้าใครไม่มีก็มาที่ Windows นะครับแล้วก็คำว่า Align ตรงนี้นะกดไปแล้วก็มันจะขึ้นมาแถบตรงนี้นะให้เพื่อนๆกดให้อยู่กึ่งกลางครับโดยการกดตัวนี้1ทีแล้วก็ตัวนี้อีก1ทีมันก็จะเด้งมาอยู่ที่กึ่งกลางแล้วนะพอได้อย่างนี้เสร็จแล้วเนี่ยให้เพื่อนๆมาที่ตรงนี้ครับเปิดตรงนี้ลงมานะครับ แล้วก็มาที่ Transform นะครับแล้วก็มาที่ Rotation ครับพิมพ์ตรงนี้ไปสัก-30นะครับ มันก็จะเป็นการทำให้มันเฉียงเฉียงอย่างนี้นะ พิมพ์ตรงนี้นะครับ rotation ด้านหลังเนี่ย-30นะครับให้มันเฉียงอย่างนี้นะพอได้อย่างนี้เสร็จแล้วเนี่ยให้เพื่อนๆกดที่ shape layer 1นะครับแล้วก็เพื่อนๆอาจจะเปลี่ยนชื่อไปก็ได้นะอาจจะคลิกขวาแล้วก็ rename แล้วก็อาจจะพิมพ์เป็นชื่อสีก็ได้อาจจะพิมพ์ว่า purple ก็ได้นะแต่ผมขี้เกียจแหละผมก็พิมพ์01ไปแล้วกันแล้วก็ให้เพื่อนๆกดที่ layer นี้เนี่ยกด Ctrl D ขึ้นมานะเพื่อ duplicate มันขึ้นมาอีกอันนึงนะมันก็จะเป็น02แล้วใช่ไหมให้เพื่อนๆเปลี่ยนสีนะครับเปลี่ยนสีกดที่02เนี่ยแล้วก็มาที่แถบด้านบนเนี่ยถ้าเกิดใครไม่มีให้เปลี่ยนสีตรงนี้นะครับให้เพื่อนๆกดตรงนี้นะครับกดตรงนี้แล้วก็เปลี่ยนสีได้เลยเราจะเปลี่ยนเป็นสีอะไรดีผมอาจจะเปลี่ยนเป็นสีเข้มๆประมาณนี้เดี๋ยวลองดูก่อนว่าสีมันเข้ากันไหมนะกดโอเคเปลี่ยนสีกันแล้วเนี่ยก็ให้เพื่อนๆเปิดที่ layer 2นะครับแต่เราอาจจะปิด layer 1ไปก่อนก็ได้แล้วก็เปิด layer 2อย่างนี้นะแล้วกด content นะกด rectangle นะกด rectangle path นะแล้วก็ปรับตรงไซส์เนี่ยแต่ก่อนปรับเนี่ยให้เพื่อนๆกดลิงก์ตรงนี้ออกก่อนนะแล้วก็ปรับให้มันเล็กลงอย่างนี้นี่เพื่อนๆสังเกตดูตรงขอบนี้มันจะเล็กกว่าอันล่างนะเลื่อนให้มันเล็กลงอ่ะ ให้มันเล็กสักแบบประมาณนึงอ่ะ ประมาณนี้ก็ได้นะแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาดูอีกทีนึงก็ได้นะผมว่าพอได้อย่างนี้เสร็จแล้วเนี่ยก็ให้เพื่อนๆกดขึ้นไปอีกอันนึงครับกดที่02เนี่ยแล้วก็ Ctrl D ขึ้นไปอีกอันนึงแล้วเราก็มาปิดที่ตัว2เนี่ยแล้วเราก็ทำเหมือนเดิมนะกด Content Rectangle Rectangle Path แล้วก็ปรับตรงไซส์เนี่ยให้มันเล็กลงไปอีกนะนี่ครับเพื่อนๆลองสังเกตดูนะ นี่ครับ อาจจะไว้ประมาณนี้ก็ได้นะแล้วอันที่3เนี่ยเราก็อย่าลืมเปลี่ยนสีมาด้วยนะครับมาที่ตรง fill เนี่ยแล้วก็เปลี่ยนเป็นสีขาวนะครับหรือเพื่อนๆจะเปลี่ยนตามสีของเพื่อนๆก็ได้นะตามสบายเลยนะตรงนี้แล้วก็ให้เพื่อนๆกดตรงนี้นะครับพับปิดไปให้หมดแล้วก็ลากคุมทั้งหมดนะครับแล้วก็กดตัว P ที่คีย์บอร์ดนะครับมันจะเปิดเป็น position ออกมานะแล้วก็ให้เพื่อนๆลากคุมทั้ง3ตัวนี้นะแล้วเราลองลากตรงตำแหน่ง position แกน x ดู นี่ครับมันก็จะเป็นสีประมาณนี้ที่เราสร้างขึ้นมา ประมาณนี้นะแล้วเราจะทำการ animate มันให้เพื่อนๆเอาเส้น playhead เนี่ยมาไว้ที่เฟรมแรกนะแล้วก็ให้เพื่อนๆลากคุมทั้ง3ตัวเหมือนเดิมเนี่ยแหละให้เปิดตัว P ออกมาก่อนนะเปิด position เนี่ยแล้วให้มันเป็นอย่างนี้นะให้เพื่อนๆกดที่นาฬิกาจับเวลานะกดที่ตัวเดียวเนี่ยมันก็จะไปทั้ง3ตัวนะเพราะว่าเราเลือกทั้ง3ตัวอยู่นะให้เพื่อนๆกดตัว V ที่คีย์บอร์ดก็ได้นะเพื่อเปลี่ยนลูกศรเมาส์แล้วเนี่ยให้เป็นหัวลูกศรอย่างนี้นะแล้วให้เพื่อนๆทำการลากไปทางซ้ายมืออย่างนี้นะกดชิปค้างไว้ด้วยนะ กด Shift ค้างให้มันลากไปซ้ายมืออย่างนี้ กดคลิกเมาส์ก่อนนะครับแล้วค่อยกด Shift ค้างเพื่อให้มันลากแบบตรงๆอย่างนี้นะเนี่ยครับมันก็จะเป็นประมาณนี้นะ เฟรมแรกเนี่ยให้เพื่อนๆลากมาทางซ้ายสุดอย่างนี้นะให้มันออกจากนอกกรอบนะครับสังเกตได้จากขอบตรงนี้นะแล้วก็ให้เพื่อนๆเลื่อนเส้น playhead เนี่ยไปไว้ที่สักประมาณ3วินะเดี๋ยวไอ้ระยะเวลาเนี่ยเราค่อยมาดูทีหลังได้นะว่ามันช้าหรือเร็วไปให้เพื่อนๆเลื่อนเส้น playhead มาไว้ที่3วิแล้วก็ทำการลากอันนี้ไปทางขวานะกด Shift ค้างไว้ด้วยนะลากไปทางขวาอย่างนี้ ปล่อย Shift แล้วก็ลากใหม่แล้วก็กด Shift ค้างไว้มันก็จะไปทางขวามืออย่างนี้มันก็จะไปแบบตรงๆอ่ะนี่ครับเพื่อนๆลากเสร็จแล้วเนี่ยลองเล่นดูนะครับ เดี๋ยวผมซูมให้ดูนิดนึง ไอ้สีขาวเนี่ยที่ทำให้นานๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำให้เพื่อนๆขึ้นโลโก้มานะไอ้ที่มันนานเนี่ยเพราะว่าเราสร้างทีแรกเนี่ยเราสร้างให้มันกว้างนะถ้าเกิดเพื่อนๆไม่อยากให้มันนานขนาดนี้เนี่ยเพื่อนๆเลื่อนไอ้กรอบอันเนี้ยเข้าไปทีละอันก็ได้นะเดี๋ยวผมจะมาลองเลื่อนให้เพื่อนๆดูนะว่ามันจะเลื่อนยังไงเนี่ยถ้าเกิดเราคิดว่ามันนานไปหรือไอ้เส้นเนี้ยมันอาจจะใหญ่ไปเนี่ยเพื่อนๆอาจจะคิดว่ามันใหญ่ไปเนี่ยเพื่อนๆก็สามารถทำได้นะและอาจจะซูมตรงนี้ออกไปก่อนก็ได้นะเราจะได้เห็นภาพกว้างว่าไอ้กรอบสีน้ำเงินเนี่ยมันขนาดไหนนะมันจะใหญ่กว่างานของเราเยอะอยู่ให้เพื่อนๆมาเลื่อนที่ layer 3ก่อนก็ได้นะเปิดตรงนี้ออกมานะแล้วก็ content เนี่ย rectangle path เราจะทำการย่อไซส์มันลงไปหรือเพื่อนๆกดที่ layer 3เนี่ยแล้วตรงนี้มันจะมีแบบให้เราดึงได้นะเพื่อนๆก็มาดึงตรงนี้เลยก็ได้นะนี่ครับเราก็ทำการดึงให้มันสักประมาณนี้ก็ได้ แต่คือผมอยากจะให้มันกว้างสักหน่อยอ่ะเพื่อให้มันแบบให้มันนานขึ้นสักนิดนึงเนี่ยเพื่อที่ให้โลโก้เราวิ่งขึ้นมานะเดี๋ยวผมจะใส่โลโก้เพื่อไม่ให้มันโล่งนะถ้าเกิดจะย่อนะถ้าเกิดจะย่อผมก็จะบอกว่ามันสามารถทำอย่างนี้ได้ก็เนี่ยครับเพื่อนๆกดที่ layer 2เนี่ยแล้วก็มันก็จะมีอย่างเงี้ยให้เพื่อนๆดึงเข้าไปอย่างงี้ เราอาจจะดึงให้มันใกล้กันอีกสักนิดนึงก็ได้นะถ้าเกิดเพื่อนๆไม่ต้องการให้เส้นมันใหญ่มากมายนะแล้วก็มาที่ layer 1แล้วก็ดึงเข้าไป อย่างนี้ เราก็ซูมเข้ามาดูว่าเส้นมันใหญ่มันเล็กไปหรือเปล่า เราก็กดที่แต่ละ layer เนี่ยสามารถดึงได้เพราะว่ามันใหญ่เนี่ยถ้าเกิดเพื่อนๆซูมออกเนี่ยมันก็จะสามารถดึงได้นะแต่ถ้าเกิดซูมเข้าเนี่ยมันไม่มีจุดให้เราดึงนะนี่ฮะมันหยุดจุดตรงนี้นะเพื่อนๆสามารถดึงได้ ให้มันเข้ามาอย่างนี้ มันอาจจะให้มันเส้นเล็กสักนิดนึงหรือใครอาจจะชอบใหญ่ๆก็ได้นะแล้วแต่ตรงนี้ ประมาณนี้โอเคแล้วนะแล้วก็พอเราเลื่อนโอเคแล้วเนี่ยระยะเวลาอะไรเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็ให้เพื่อนๆลากคุม keyframe ทั้งหมดนะ6ตัวนะ6ตัวนี้นะ3หน้ากับ3หลังเนี่ย6ตัวให้เพื่อนๆกด F9 ที่คีย์บอร์ดนะครับแล้วก็มาปรับกราฟตรงนี้ก็ได้นะใครจะปรับก็ได้นะไม่ปรับก็ได้นะมันก็นุ่มอยู่แล้วนะถ้าใครจะปรับก็มาที่ graph editor นะครับลากคุมด้านล่างนี้นะแล้วก็ดึงกราฟตรงนี้สีเหลืองให้มาสักประมาณนี้ transition มันก็จะแบบ smooth ขึ้นอ่ะตอนมันจะจบอ่ะมันก็จะ smooth ขึ้น นี่ครับลองเล่นดู นี่ มันก็จะเลื่อนมาแบบเร็วๆ ตามกราฟเนี่ยไอ้ตรงกราฟสูงเนี่ยมันก็คือความเร็วนะครับ ตามกราฟนี้เลยนะ มันก็จะแบบ แล้วก็ค่อยๆลงอย่างนี้นะ ถ้าเกิดเราดึงตรงนี้มาทางขวาหน่อยอ่ะตอนเริ่มเนี่ยมันก็จะช้าแล้วมันก็จะมาเร็วตรงกลางๆนะครับ เพื่อนๆลองดูนะ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะให้มันเริ่มสักประมาณอย่างนี้ ตรงนี้ประมาณนี้ก็ได้ ประมาณนี้โอเค แล้วก็กด Graph Editor กลับไปที่หน้าเดิม แล้วก็ให้เพื่อนๆเลื่อนเส้นมาที่แบบ สักประมาณนี้ให้เราเห็นงานของเราเนี่ย แล้วก็มาที่ Effect นะครับ ถ้าเกิดใครหา Effect ไม่เจออย่างผมเนี่ย ก็มาที่ Windows นะครับ แล้วก็มาที่ Effect Preset ตรงนี้นะ กดไปเลย แล้วก็มาที่ Effect หาคำว่า Drop Shadow นะ ผมจะใส่เงาให้มัน Drop Shadow นี่ครับ ลาก Drop Shadow มาใส่ในตัว01 ก่อน แล้วก็ให้เพื่อนๆปรับ distance ตรงนี้นะครับ เป็น0ไปเลย แล้วก็ softness เนี่ยลองเลื่อนดูนะครับ ให้ softness ออกมาประมาณนี้ ไอ opacity เนี่ยเราปรับไปเลยเกือบเกือบ100ไปเลย หรือ100ไปเลย100เลยก็ได้นะ opacity ไอ distance เนี่ยจำเป็นต้อง0นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราไม่0เนี่ยมันจะมีทิศทางเนี่ยไอเงาด้านหน้ากับด้านหลังเนี่ยมันจะไม่เท่ากันนะ เราอยากจะให้เงามันเท่ากันนะ เพื่อนๆดูนะ เงาด้านหน้าเงาด้านหลังนี่ครับด้านหลังมันก็จะมีเงา เราเอา distance เป็น0นะครับ แล้วก็ปรับ softness กับ opacity นะ พอได้เงาอันแรกแล้วนะ ก็ให้เพื่อนๆกดที่ drop shadow อันแรกนะ กด Ctrl C นะ กดที่แถบ drop shadow ก่อนนะ แล้วกด Ctrl C นะครับ แล้วก็มาที่ layer ที่2นะครับ layer ที่ 2 กด Ctrl V เลยนะครับ เงามันก็จะมาแล้วนะ มันจะเป็นการก๊อปเงามาวาง แล้วก็ไอ layer ที่3เนี่ยอาจจะใส่ไปด้วยก็ได้นะ Ctrl V ไปด้วย แต่ของผมเนี่ยไอ layer กลางเนี่ยมันเป็นสีดำนะ ถ้าเกิดใส่เงาเนี่ยมันก็อาจจะมองไม่เห็น แต่ของเพื่อนๆเนี่ยถ้าเกิดเป็นสีของเพื่อนๆเองเนี่ยอาจจะขึ้นนะ เราก็ควรจะใส่เงาทุก layer นะ ถ้าเกิดของเพื่อนๆเป็น layer ที่ไม่ได้มีสีดำนะ แต่ของผมมีสีดำเนี่ยเงามันก็เลยอาจจะไม่ขึ้นนะ หรืออาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะ ก็ใส่เงาไปประมาณนี้ แล้วก็ให้เพื่อนๆมาที่แท็บ project นะครับ มาที่แท็บ project ไปเอาโลโก้ของตัวเองมาใส่นะครับ ผมก็ไปโหลดโลโก้มาอันนึงนะครับ โหลดฟรีนะครับ มีเว็บให้โหลดฟรี ผมก็เอามาเป็นตัวอย่างแล้วกันนะ ก็ลากเข้ามาในโปรแกรมของเรา แล้วก็ลากเข้ามาไว้ layer บนสุด นี่ครับ โลโก้ของเรา แล้วก็เพื่อนๆลากโลโก้มาเสร็จแล้วเนี่ย ให้เพื่อนๆทำการปรับขนาดนะ ก็คือกดที่ layer โลโก้เราเนี่ย แล้วกด S นะครับ แล้วก็กด S เพื่อเปิดสเกลมันอะก็คือให้มันย่อขยายได้ กด S เสร็จแล้วเนี่ย ให้เพื่อนๆมาย่อโลโก้ หรือขยายของเพื่อนๆนะ ผมไม่รู้นะว่าโลโก้เพื่อนๆเนี่ยเล็กหรือใหญ่นะ ผมก็อาจจะไว้ประมาณนี้ แล้วก็ถ้าเกิดใครจะขยับตำแหน่งขึ้นลงขึ้นบนลงล่างอะไรอย่างนี้นะ ก็กดตัว P ที่คีย์บอร์ดนะ หรือใครจะเปิดสเกลแล้วก็ตัว P พร้อมกันก็ได้นะ ให้เพื่อนๆกด Shift ค้างนะครับ แล้วกดตัว P มันก็จะเปิด position กับสเกลขึ้นมา 2 อันอย่างนี้นะ แต่ผมจะเลื่อนให้มันกลางนิดนึงนะ อย่างนี้นะ แล้วก็ให้เพื่อนๆทำการแบบเราจะทำการซูมนิดๆให้โลโก้เราอะ ผมก็ จะซูมนิดนึงนะ ให้เพื่อนๆเอาเส้นมาไว้ที่แบบเฟรมสุดท้ายอะ หลังจากที่ transition มันสุดไปแล้วก็ได้นะ อาจจะสักประมาณนี้ก็ได้ ให้เพื่อนๆเอาเส้นมาไว้ประมาณนี้คือให้ transition เราเนี่ยสุดท้ายเนี่ยให้มันผ่านตัวโลโก้นี้ไปแล้วนะเอาเส้นเนี้ยไปไว้อย่างนี้ไม่ใช่อย่างนี้นะอย่างนี้ไม่เอานะเส้นไว้อย่างนี้ให้ transition มันไปอย่างนี้ละหรือใครจะเอาชัวร์ก็ให้มันออกไปสักประมาณนี้แล้วก็ให้เพื่อนๆมากดตรงนี้ครับนาฬิกาจับเวลาตรงส่วน2สเกลนะคือสร้าง keyframe ขึ้นมาเนี่ยแล้วก็ให้เพื่อนๆเลื่อนเส้นย้อนกลับไป ก่อนที่ transition จะขึ้นนะสักประมาณนี้ก็ได้แล้วก็ทำการย่อสเกลมันลงไปนิดนึง ผมจะลองย่อดูสักประมาณนี้ว่ามันเข้าไหม แล้วก็ลากคุม keyframe ทั้ง2ตัวนี้นะครับกด F9 ที่คีย์บอร์ดนะครับเพื่อให้มัน smooth ขึ้น แต่ถ้าเกิดใครคิดว่าโลโก้เนี่ยมันซูมช้าซูมเร็วเนี่ยเราก็มาแบบจุด keyframe แรกเนี่ยเลื่อนมาตรงนี้จุด keyframe แรกเนี่ยเราอาจจะให้มันเล็กไปอีกมันก็จะเร็วขึ้นนะแล้วก็จุดที่2เนี่ยให้มันขยายขึ้นมาอีก ประมาณนี้ ลองเล่นดูว่ามันเป็นยังไง เลื่อนตรงนี้เอาไปหน่อยก็ได้ พอโลโก้เราโอเคแล้วเนี่ย ให้เพื่อนๆกดที่ layer 3นะครับแล้วกด Ctrl D ขึ้นมาอีกอันนึงนะกด Ctrl D เพื่อให้มันมี layer 4ขึ้นมาแล้วเอา layer 4เนี่ยขึ้นไปไว้เหนือโลโก้ของเราแล้วให้เพื่อนๆกดที่ layer 4เนี่ยมาที่ Effect Control นะครับกดลบ Drop Shadow ที่เราใส่เข้ามาออกไปก่อนแล้วก็ให้เพื่อนๆมาที่ layer โลโก้ของเราเนี่ยแล้วมาตรงนี้ครับ Track Matte เนี่ยถ้าเกิดใครไม่มีตรงนี้นะครับกด F4 ที่คีย์บอร์ดนะครับมันจะบางคนอาจจะปิดอยู่อย่างนี้ให้เพื่อนๆกด F4 เปิดขึ้นมาแถบอย่างนี้นะกด F4 แล้วก็ตรงนี้นะครับมันจะมี Track Matte ตรงนี้เนี่ยให้เพื่อนๆเปลี่ยนจาก None เนี่ยเปิดลงมานะเปลี่ยนเป็น Alpha Matte นะแล้วก็04 04 ก็คือ layer ที่เราสร้างขึ้นมาใหม่เนี่ย04 Alpha Matte นะครับกดไปเลยแล้วตอนนี้ลองเล่นดูนะครับ นี่ ลองเล่นดูอีกทีนึง โอ้ ยังเท่ มันก็จะค่อยๆซูมแล้วแบบมันค่อยๆกินมานะมันจะปาดมาอย่างนี้นี่เพื่อนๆดูนะ ปาดมาฟึบแล้วโลโก้ค่อยๆซูมเนี่ยใครอยากจะทำให้มันซูมเร็ว ก็ มาที่ keyframe แรกเนี่ยแล้วก็ ย่อมันลงไปอีกก็ได้ ย่อมันลงไป แต่เราต้องย่อตรง keyframe นะเราจะทำอะไรเนี่ยถ้าเกิดเราทำ keyframe ไปแล้วเนี่ยเราต้องมาตำแหน่ง keyframe เสมอนะ ไม่งั้นมันจะไปสร้างจุดแล้วเดี๋ยว keyframe มันจะเพี้ยนนะครับ นี่ พอเสร็จแล้วเนี่ยเพื่อนๆเสร็จแล้วเนี่ยให้เอาเส้น playhead เนี่ยมาไว้ในตำแหน่งที่แบบ transition เราสุดเนี่ยให้เพื่อนๆกด N ที่คีย์บอร์ดนะครับมันก็จะเป็นการเลือกงานเราแค่นี้แล้วเพื่อนๆลอง play ดูนะครับมันก็จะเล่นวนอยู่แค่นี้ นี่ อย่างเท่นะครับ อันนี้แบบสายเกม หรือจริงๆเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องแบบมาเป็นสายเกมก็ได้ เพื่อนๆมีโลโก้ตัดรายการปกติไม่ใช่สายเกมเลยเนี่ย สาย vlog สายแบบทำรายการอะไรทั่วไปเนี่ย เอาพวกนี้มาวางได้นะ เอาโลโก้ของเราเนี่ยมาวาง เราก็ปรับสีปรับอะไรให้เข้ากับรายการของเรา แล้วเราก็เอา transition เนี้ยไปใช้ ก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ผมว่า transition นี้เนี่ยโหอย่างเท่นะเพื่อนๆเรียกร้องกันมาเยอะมากๆในช่องผมเนี่ยมีน้องๆสายเกมเนี่ยเยอะมากๆนะเรียกร้องกันเข้ามาเยอะมากๆก็จัดให้เลยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้และถ้าเกิดใครไม่ค่อยถนัด After Effects เนี่ยในอนาคตเนี่ยเดี๋ยวผมอาจจะมาลองทำใน Premiere Pro ให้เพื่อนๆดูนะก็จะประมาณนี้แหละอาจจะไม่ได้เนียนกิ๊บเท่าแต่ก็ใกล้เคียงอ่ะผมว่าใกล้เคียงนะใครชอบคลิปนี้นะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับใครมีคำถามสงสัยตรงไหนติดขัดอะไรยังไงในโปรแกรม Premiere Pro เนี่ยหรือโปรแกรม After Effects เนี่ยก็คอมเมนต์มาคุยกับผมใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ